สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ช่อง adiyaontour นะครับผ่านเพื่อนมาเดินทัวร์ที่ท่าน้ำนนท์ครับเพื่อนๆครับว่ากันว่าเรามาถึงท่าน้ำนนท์ก็เวลาเกือบจะบ่ายสอง อ่าบ่ายสองโมงพอดีครับเพื่อนๆครับเรามาถึงท่าน้ำนนท์ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วเมื่อกี้เราก็ไปเดินเที่ยวตลาดนนท์มาแล้วก็ เรามีเวลาอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่งก่อนที่เราจะนั่งเรือด่วนเจ้าพระยานะครับเพื่อนๆอ่าวันนี้เรามี plan ที่จะนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาไปเที่ยวที่ไอคอนสยามนะครับแล้วก็ เราก็จะไป อ่า เที่ยวบริเวณไอคอนสยามนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเราก็ขอเก็บบรรยากาศภาพรวมของท่าน้ำนนท์ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามช่องของเราในในคลิปนี้นะครับเราจะถ่ายไม่นานครับประมาณสักสิบห้านาทีครับ เดี๋ยวผมจะ pan กล้องให้เพื่อนดูนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับก็เป็นอาคาร ท่าเรือท่าน้ำนนท์นะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะเข้าไปด้านในอาคารแล้วก็นั่งเรือโดยเรือด่วนเจ้าพระยาที่จะเข้าไปเข้าไปเที่ยวยังไอคอนสยามกันเพื่อนครับเพื่อนๆอาจจะแสบตานิดนึงเพราะว่าแสงมันส่องแล้วครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็บ่ายสองโมงเพราะฉะนั้นอาจจะแสบตานิดนึงนะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆตามมานะครับเนี่ยฮะก็จะประมาณเนี้ยครับ เพื่อนๆก็จะเห็น background ด้านหลังซึ่งก็เห็นหอนาฬิกาครับเพื่อนๆนะ หอนาหอนาฬิกาตรงเนี้ยก็เป็นสัญลักษณ์ของ จังหวัดนนทบุรีแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของท่าน้ำนนท์ครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ ด้านในโซนด้านในก็จะเป็นตลาดครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้เราก็เดินผ่านตลาดมา สักพักหนึ่งละ อ่าด้านอ่าขวามือด้านนี้ก็จะเป็น อาคาร ศาลากลาง จังหวัด ซึ่งเป็นหลังเก่าครับเพื่อนครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินไป อ่าเดินดูนะเป็นศาศาลาศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่า เนี่ยฮะ ซึ่งอยู่ด้านโน้นแหละครับเพื่อนครับ เนี่ยครับเพื่อนครับบรรยากาศโดยรวมครับที่ท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรีฮะริมน้ำเจ้าพระยาซึ่งวันนี้เราจะพาเพื่อน นั่งเรือด่วนเจ้าพระยา เข้าไปยังโซนด้านในของกรุงเทพมหานครครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ ก็จะมี เรือด่วนเจ้าพระยาอ่าให้บริการ แล้วก็ฝั่งทางโน้นก็จะมีเรือด่วนข้ามฟากด้วยเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ บรรยากาศ เนี่ยครับเพื่อนๆครับ อีกสักพักหนึ่งเราจะนั่งเรือด่วนครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศ ตรงตลาดท่าน้ำนนท์ก่อนก่อนที่เราจะ ไปนั่งเรือด่วนครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ อ่าเอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ใน ช่อง adiyaontour ครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็วันนี้เรามีโอกาสได้พาเพื่อนมาเดินที่ตลาดท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรีก็ในรอบหลายปีที่เราไม่ได้มาที่เมืองนนท์ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายครับที่จังหวัดนนทบุรี นะครับเพื่อนครับก็ ก็มีรถไฟฟ้าด้วยฮะรถ รถไฟฟ้าตอนนี้ก็มีที่จังหวัดนนท์ก็เราสามารถมาเที่ยวนนท์ได้ สะดวกสบายรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะแพลนกล้องให้เพื่อนดูครับเนี่ยฮะด้าน ด้านเนี้ยครับเพื่อนๆครับศาลากลางฮะศาลากลางจังหวัดนนทบุรีซึ่งสร้างด้วยไม้ อาคารหลายร้อยปีครับเพื่อนๆครับ เนี่ย ซึ่งเป็น สถาปัตยกรรมที่มีรูปแบบที่สวยงามสร้างด้วยไม้เนี่ยฮะ แต่นี่เป็นหลังเก่านะครับเพื่อนๆหลังใหม่ก็สร้างใหม่ละ อ่ะเนี่ยครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองโมงห้านาทีครับเพื่อนๆครับช่อง adiyaontour อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับท่าน้ำนนท์ ว่ากันว่าเราจะชวนเพื่อนๆมา นั่งเรือด่วนเจ้าพระยาแล้วก็เข้าไปเที่ยวใน ย่านใจกลางเมืองแถวไอคอนสยามครับเพื่อนๆครับ วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่กันเพื่อนครับมีลมพัดมา เรื่อยๆสบายๆวันนี้อากาศไม่ร้อน นะครับ สองโมงห้านาทีครับเพื่อนๆจะได้ยินเสียง ระฆังเนี่ยที่หอนาฬิกาตรงโน้นนะครับที่ตีบอกเวลา เนี่ยครับเพื่อนๆครับ เรือด่วนเจ้าพระยาครับออกไปแล้วครับ เราคงต้องรอ คันหลังอะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ เราถ่าย เรามัวแต่ถ่ายคลิปเพลินไปหน่อยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราคงต้องรอเนี่ยฮะ รอคันนี้ครับที่กำลังเข้าเทียบ ท่าอยู่เดี๋ยวเราจะไปคันนี้ครับเพื่อนครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับเพื่อนๆครับบรรยากาศ อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาครับอยู่ท่าน้ำนนท์ครับจังหวัดนนทบุรีครับเพื่อนครับวันนี้ช่อง adiyaontour ก็ มีโอกาสได้มาเที่ยวที่เมืองนนท์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ห่างหายไปจังหวัดนนท์ก็หลายปีครับเพื่อนๆครับ เมื่อก่อนก็ มีโอกาสได้แวะเวียนมาที่นนท์บ่อยเพราะว่าเคยทำงานอยู่แถวจังหวัดนนทบุรี แต่ว่าก็ อ่าได้ไม่ได้มาที่เมืองนนท์ก็หลายปีก็เมืองนนท์ก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้นครับเมืองนนท์นี่ก็เจริญมากแล้วก็ อ่ามีเจริญแบบผิดหูผิดตาเลยครับเพื่อนๆครับ ชวบอะไรครับเพื่อนครับ ก็คงจะเป็นช่วงสุดท้ายของคลิป อาร์ ดี on Tour ครับวันนี้เราพาเพื่อนมาเดินเที่ยวที่ตลาดท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรี แล้วก็เราจะพาเพื่อนๆเข้าไป นั่งเรือด่วนเจ้าพระยาครับเพื่อนๆครับ เราจะไปเที่ยว โซนด้านในแถวไอคอนสยามครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวแพนกล้องให้เพื่อนดูอีกสักพักหนึ่ง เนี่ยครับเพื่อนๆครับบรรยากาศตลาดท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรีครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะปิดคลิปแล้วครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรนะครับซื้ออ่า ซื้อตั๋วโดยสารแล้วก็เราจะลงไป ยัง เรือด่วนเจ้าพระยาแล้วครับเพื่อนๆครับ
ฝากลูกฝากร้านฝากคนเจอร้าน
เดี๋ยวขอหยิบแมสใส่แมสก่อนครับเพื่อนๆ เนี่ยฮะเราจะไปซื้อบัตรกับ เจ้าหน้าที่ครับ ไปไอคอนสยามไหมครับ
ไอคอนสยามลงสาทรค่ะยี่สิบบาทจ้ะ
เอ่อต้องไปลงสาทรนะครับ
จ้าลงสาทรแล้วรอเลยคอนฟรีจ้ะ
ครับครับ เนี่ยครับ
ทำไม ลงเรือลำนอกเลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
มันเสียมันจอดไม่ได้
อันนี้ครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้เราซื้อบัตรมาแล้วกับเจ้าหน้าที่นะครับเราบอกว่าเราจะไปไอคอนสยามแล้วก็เราก็ซื้อตั๋วเขาแล้วแล้วเรากำลังจะเดินลงไปที่
เอาไปรถเอาไปพระรามห้าด้วยคนเด้
เรือด่วน
นั่งเนี่ยนั่งลำเนี้ย
เจ้าพระยา
เอออยู่ลำเนี้ย
พี่ก็บอกว่าลำนอกลำนี้ เพื่อนตามมานะครับ เนี่ยครับเราจะ ไปไอคอนสยามครับเพื่อนๆครับ ลำนี้ไปไอคอนสยามใช่ไหมครับลำนี้ ใช่ไหมครับ อ่าลงสาทรโอเค เนี่ยฮะเรามาถึงเรือแล้วก็เพื่อนๆครับ เราจะนั่งเรือลำนี้ไปลงสาทรแล้วก็ อ่าเราก็จะไปเที่ยวไอคอนสยามครับเพื่อนๆครับ ก็คงจะเป็นช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับ ช่อง adiyaontour วันนี้เรามีโอกาสได้มาที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็พาเพื่อนๆเดินเที่ยวตลาดเมื่อสักพักหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงเรือด่วนเจ้าพระยา นะครับ เราจะ ไปเที่ยวไอคอนสยาม แล้วก็เราจะไปด้วยเรือลำนี้ครับเพื่อนอีกสักพักหนึ่งเรือจะออก แล้วก็เราก็คงจะต้องปิดคลิปใน ตอนนี้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรานะครับเพื่อนๆครับ ก่อนจากก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ช่องเรา ไว้เจอกันที่ไอคอนสยามนะครับเพื่อนๆครับ บ๊ายบาย